ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์พยายามวิ่งหาไขว่คว้าความสุขแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าความสุขมันวิ่งหนีห่างไกลไปจากตัวเราจากตัวเราไกล แต่ตรงกันข้ามกับความทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่อยากพบไม่อยากเจอเลย เราพยายามวิ่งหนีแต่รู้สึกว่า เราวิ่งยังไงมันทำไมตามตามเราทัน นะ บางท่านบางคนโอ้คนที่จะมีความสุขได้เนี่ยต้องรวยเสมอไปมั้งมันต้องรวยมั้งพระอาจารย์ต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คนที่จะมีความทุกข์คือคนจนมั้งมันไม่เสมอไปโยม อาจารย์พูดอยู่หลายโอกาสหลายเวลา ว่าคนจนก็ก็มีความสุขแบบคนจนนั่นแหละถ้าเขาพอใจ นะ คนจนเขาก็มีความทุกข์แบบคนจนนั่นแหละคนรวยเขาก็มีความสุขแบบคนรวยเขาก็มีความทุกข์แบบคนรวยนั่นแหละ บางทีนอนห้องแอร์กินอาหารดีแต่ทุกข์ มากกว่าเราด้วยซ้ำไปเพราะ ที่เห็นเขามีรถที่เห็นเขามีบ้าน ไม่ใช่เงินสดนะเจ้าคะ เงินผ่อนค่ะ กู้ธนาคารนั่นกู้ธนาคารนี่มาทำธุรกิจนั่นทำธุรกิจนี่ เบื้องหน้าเราอาจจะมองว่าโอ้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองร่ำรวยแต่เบื้องหลังโยมหารู้ไหมว่ามีแต่กู้สารพัดกู้ มีแต่หมุนสารพัดหมุน บางทีนี่นอนมือก่ายหน้าผากยังไม่พออาตมาภาพว่าถ้าเอาเท้าเอาเท้านี่มาก่ายหน้าผากได้เนี่ยน่าจะก่าวก่ายได้นะอาตมาภาพว่า บางคนเขาทุกข์นะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ว่าเขาไม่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 ทุกข์ นะคนเรานี่ตราบใดยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่พระอรหันต์นี่โยม นะ สุขทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่จรเข้ามาแล้วมันก็จรออกไปเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายประสบพบเจอด้วยกันทั้งนั้น